พี่น้องพี่น้องเบิ่งผมเบิ่งผมโรเจอร์ my hair.
Lovely. Oh, my hair's so beautiful. Your new hairstyle so beautiful. <laughs> So lovely. You're so lovely.
New look.
You look, yes. <laughs> Looks so lovely. Great for our summertime weather.
<laughs>
Very nice. I have to speak up so we can hear me because you know. Hello. Okay.
You know
Yeah.
today what I want to say.
About how we balance so nicely together. Like you used to have one bar of soap for 1 month. Now it's every 2 weeks because I use it too.
พี่น้องเปิดหัวมากอะเปิดหัวมากกับผมงอก ผมงอก <laughs> วันนี้
Complain, complain, complain.
อันมื้อเช้าเนาะ อันได้มอง เว้าว่าพ่อใหญ่โรเจอร์ข่อยใส่สบู่สมัยข่อยอยู่คนเดียวนี่ใส่ได้เป็นเดือนเลยนี่ก้อนน้อยๆเพิ่นก็ อ๋อ นี่เฮาอยู่สองคน ก้อนหนึ่งนี่ มันก็ใส่ได้2 สัปดาห์2 week เนาะ เพิ่นก็ว่า มันก็คือเก่ามันก็คือเก่าแต่ว่าสองคนจาก1 เดือนมันก็เป็น2 week เนาะ จ้ะ
Oh my God. Big bottle of Coca-Cola. Oh, big bottle of Coca-Cola. I didn't know. I didn't know. Oh my God.
โอ
Oh my, okay.
้
I didn't know. Big bottle of Coca-Cola.
อ้าว big
Big.
เออ
Oh my. Oh my gosh.
เพิ่นอยากโชว์พี่น้องเพิ่นอยากโชว์มื้อ นี้
Been so, been so long.
สิพาเพิ่นมา เลาะสวน
I didn't know. I didn't know. I didn't know.
มื้อนี้สิพาเพิ่นเลาะถนนสายเบิ่งสวนทุเรียนเนาะเพิ่นก็เลยอ่ะ
ตัวนี้คือใส่กระดาษนะคะ
Okay.
มาก็เลย อ้าวแวะมากินข้าวก่อน
เปิดพัดลมไหมคะ
Yes, yes, please, yes, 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 please, yes.
ไม่เปิดไม่ เปิด อยู่ว่าอ๋อ
Yes, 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 yeah, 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 yeah.
fan open open open
Yes, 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 yes.
open นึกว่าจะถามว่าเปิดไฟบ่
เปิดพัดลมค่ะ
อัน
Ah, okay.
อันท่านผู้ชมก็เลยว่าเอ๊ะสองคนนี่เว้าอีหยังกัน
You go ahead, go ahead, go ahead.
สองคนนี่เว้าอีหยังกันอ๋อโรเจอร์ you want to eat ice <laughs> อันก็เลยพาเพิ่นมาแวะกินข้าวก่อนจ้ะเพราะว่าหิวเนาะ เออตั้งแต่เช้ามายายมองก็ลงสวนแต่เช้าเพิ่งเสร็จเสร็จก็อาบน้ำอาบท่ามาก็เลย เออเพราะเว้าเรื่องสบู่เนาะว่า เอ้ย คนเดียวกับสองคนนะเพิ่นก็ว่าอ้าวสองคนใช้ได้2 week 2 สัปดาห์มันก็โอเคยายมองก็เลยนึกขึ้นได้เนาะจ้ะพี่น้อง นึกขึ้นได้ว่า โอ้ ก็เลยสิมาเว้าว่าหลังแต่ก่อนน่ะเนาะ แต่ก่อน ยายมองก็อยู่คนเดียวเนาะหลังจากที่หย่าขาดกับ แฟนคนไทยของยายมองเนาะ ยายมองก็ชีวิตยายมองก็ ใช้ชีวิตแบบ คนโสดคนเดียวมันก็สิเป็นง่ายๆ easy easy บ่ยุ่งยากเนาะ พอเฮา มีแฟนฝรั่งต่างประเทศนี่ มันสิยุ่งยากบ่ยายมองก็เลยสิมาแชร์ประสบการณ์ของยายมองเนาะ สำหรับ ผู้ใดที่เข้ามาเมืองที่เป็น FC ใหม่ FC แฟนคลับใหม่ก็ เข้าไปเมืองย้อนในชีวิตของยายมองได้เด้อจ้ะ Thank you so much.
Cheers, cheers, cheers.
<laughs>
Coca-Cola. Oh.
อัน ว่าในการ หาฝอหาแฟนฝรั่งนี่ยายมองหาจากไหนจากออนไลน์ยายมองก็มีแชร์ไว้ด้วยจ้ะแต่ว่าคลิปนี้ยายมองสิมาว่าหลังจากที่ยายมองแต่งงานแล้วก็อยู่กับ พ่อใหญ่โรเจอร์แล้วยายมองมีการปรับ เปลี่ยนชีวิตอีหยังหลายบ่ นอกจากพี่น้อง โรเจอร์
Yes, dear.
How many months you stay here?
8, 2 years. Now, 24 months, okay? Now it's 24 months, okay?
Yeah.
And counting. But it's also our 18th month.
Marry.
Yes, 18 months. Plus a week,
พ่อใหญ่เพิ่นสิจำตลอดเวลา2
last week.
ปีที่พ่อใหญ่มาอยู่นี่เข้าประเทศไทยวันที่19มีนาวันที่ประเทศไทยปิดประเทศครั้งแรกแล้วก็ แต่งงานก็คือ18เดือน Marry 18 months
Today is March 25, 25th. It's my sister Trina's birthday today, too.
อ๋อ
Happy birthday, Trina! Happy birthday, Trina!
<laughs> Happy birthday พี่นาโอ้ยมื้อนี้เป็นคลิปของพวกเฮาแต่ว่ามื้อนี้น้องสาวเพิ่นวันเกิดน้องสาวเพิ่นเพิ่นก็เลย Happy birthday พี่นาน้องสาวเพิ่น
Yes, yes,
อยู่สหรัฐผ่านวิดีโอ <laughs> มื้อนี้คลิปแบบวาไรตี้หลายแฮงจ้ะพี่น้อง ยายมองก็สิมาเว้าต่อนะจ้ะ I say I balance my life.
yes, yes.
I know you everything okay for you. You not saying everything when you stay with me.
I even have to do videos with you. Yes, dear, I will. Because I love you. I love you. Yes, yes. I'm happy. I'm happy to. Yes, yes. Work in the garden. Okay. Sometimes, it's fun. So you, I mean, work can help you sometimes, and sometimes you don't. You do it yourself. I do my job. You do yours. So, but yeah, we balance so nicely. We're together.
You eat so easy.
It's wonderful.
You eat so easy.
You cook so good.
<laughs>
Before I came here, the joke was, my family says, "Oh, she doesn't cook. She doesn't cook. She did all the errands. She drove everybody around." I said, "Okay, so she doesn't cook. Okay, no problem, no problem. She doesn't cook a lot. Okay, no problem." When I got here, she cooks wonderfully. She cooks. She's wonderful. I love her food more than anybody else's.
Thai food.
Yeah, Thai food. I love her food. She makes wonderful, wonderful dishes.
Roger, if you want to eat your food, you go to eat your country.
Yes. We go to Citron,
<laughs> No.
McDonald's, or Pizza Hut or something like that in Citron.
So far,
Yeah. We don't go.
so far from here.
We don't go. There's a place in town in Cadillac that has hamburgers now.
80 kilo for Central อ๋อ
Hamburger, no, I know for, but now we have a hamburger place right here in Cadillac. Cadillac.
เพิ่นเว้าถึงถ้าอยากกินแฮมเบอร์เกอร์กะเขามีมาเปิดประมาณเดือนกว่าๆ
It's good. Hamburger, pork, hamburger, chicken, French fries, everything.
ก็ สามารถไปซื้อได้เพิ่
Excellent. Yeah.
นก็กินได้จ้ะพี่น้องแต่ว่าหลักๆนี่ คือ
We have everything. There's also a pizza place in town. We haven't gone there, but there's a pizza place now.
You say.
He took me a place once, so I had a Thai steak before. That was interesting. It was kind of tough, but it's okay. It's okay. But our food, Thai food is perfect. It's healthy. It's good. It's healthy.
Roger นี่ not good healthy.
No, it's not.
I
But
sometimes
once in a while,
we drink, sometimes we not drink. If I say, "Roger, you don't, it's not good for health. You don't eat everything for good for health only."
yes. Not everything.
Not Dunkin' Donut, not bread, not cake, not everything.
That's right.
Sometime.
That's right. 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 Yeah.
เว้าเรื่องอาหารการกิน I say about food. เว้าเรื่องอาหารการกินเนาะจ้ะพี่น้องพ่อใหญ่เราก็กินอาหารไทยได้ทุกอย่าง โดยที่ยายมองบ่ต้องไปหนักใจว่าสิต้องเฮ็ดสเต็กเฮ็ดอาหารเบคอนเฮ็ดอิหยังให้เรากินยายมองอยากกินหยังยายมองก็เฮ็ดแบบนั้นเราก็กินได้จ้ะพี่น้อง
It's not easy staying healthy like this because at Tesco Lotus there is a KFC, a Dairy Queen, and Dunkin' Donuts. It's not easy.
You know it's have a lot of fat
Yes, I know.
from oil and you see
Yes. Yes.
powder
Yes.
and oil for fat, everything.
Yeah.
Why I say, "Roger, don't eat Everything from Baba I cannot say on YouTube.
Yeah, okay, yeah.
Like this.
All right, okay.
Eat I make, eat I cook only. I cook delicious.
Delicious. Yes.
<laughs>
Sublime,
แซ่บหลายเด้อ
sublimer, sublimer. Yeah, very, very good.
อัน นอกนั้นเรื่องอาหารการกินเราก็ง่ายจ้ะยายมองก็ง่ายยายมองเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่าย เรื่องการกินการนอนการใช้ชีวิตประจำวันบ่มีการเปลี่ยนแปลง จากที่ยายมองอ่ะอยู่แบบใดยายมองอ่ะหลังจากที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับพ่อใหญ่โรเจอร์ก็บ่ถือว่าบ่ได้เปลี่ยนแปลงหลายจ้ะพี่น้องเพราะว่าต่างคนก็ต่างบ่เรื่องมากปรับใช้ได้อันแต่ว่าได้มองอ่ะสิตอนแรกๆสิบ่คุ้นชินกับการนอนเนาะแล้วก็ when get up มอง Good morning, how are you before sleep, good night all the time.
I love you. Good night. You said,
I love you, good night darling.
darling, my darling, my beautiful wife.
พ่อใหญ่โรเจอร์สิคือต่างชาติ คนอื่นเขาบ่ฮู้เนาะแต่ว่าสำหรับยายมองนี่คือยายมองก็อ๋อพอฟังไปมันก็สิเป็นอีหยังที่ปกติแต่ก่อนที่เฮาแต่งงานกับคนไทยเนาะสิบ่มีสวัสดีตอนเช้า เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมก่อนนอนก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีนะที่รักนู่นนี่นั่นเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าพ่อใหญ่โรเจอร์นี่ say all the time มอง I up, good morning, how are you today?
Morning, dear.
Good morning dear, hello.
Hello. Good morning. Hello.
บัดนี้ เวลา
You okay? Are you okay?
I go to there over there, you go to
Where are you?
where
Where?
are you? <laughs>
I have to come out to the garden and hunt you down because you've been out for too long. And what are you doing? Oh, I'm working too hard. No, no.
เพิ่นบ่อยากให้ยายมองเฮ็ดงานหนักจ้ะพี่น้องอะเวลาเพิ่น take a nap เนาะเพิ่นพักผ่อนเพิ่นบ่เห็นยายมองยายมองอะก็จอบว่าถ้าบ่มีแสงแดดยายมองก็สิจอบลงแต่สวนจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ตาลีตาเหลือกไปสวนเพิ่นย้านเฮาเฮ็ดงานหนักเพิ่นก็อยากซอยในการเจ้าสิให้ข้อยซอยอิหยังแหน่ในการเฮ็ดสวนเนาะเพิ่นมองภาพบ่ออกว่าควรสิเฮ็ดอิหยังควรสิเฮ็ดอิหยัง You cannot see it in our the garden, how you can work in the garden, but I know how I can
Yes, yes,
this morning, this evening, in a day, blah blah blah.
yes, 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 yes. You have the big picture. I don't know what you expect here.
เอ่อ
I know one thing.
เอ่อ
You created the entire garden. You added 4 feet 2 liters or 1 meter of earth to make it elevate the garden. You planted the garden. It's amazing. It's growing. It's developing. The trees are growing. It's going to be quite an amazing garden. It already is. It's very nice. But boy, we've done a lot of work in that garden already.
You support me.
A lot. 40 trucks, right? 40 trucks of dirt or 200 trucks.
No,
200 trucks?
210 truck.
210 trucks of dirt. Loaded in there to fill that up.
More than 100,000.
Flooding. Yeah. Wow. Wow. I better go back to work.
<laughs> For make money. <laughs>
Yeah. So we can eat cheap on the land, eat vegetables. <laughs>
อีทบอกเราว่ายายม่องก็บอกเราว่าหัดฝึกกินผักไว้หลายๆอยู่กับยายม่องเพราะว่าสักมื้อหนึ่งเราก็บ่รู้เนาะว่าอิหยังสิเกิดขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าพวกเราก็บ่แม่นคนรวยเนาะเราก็ปลูกผักไว้หลายๆมีนั่นมีนี่กินเพราะว่ายายม่องบ่มักไปตลาดบ่มักไปซื้อนั่นซื้อนี่เนาะสิโควิดบ่โควิดยายม่องก็บ่ค่อยได้โผล่ตลาดดอกจ้ะพี่น้องยกเว้นว่าสิไปซื้ออิหยังที่มันเป็นสำเร็จรูปอีหลีที่ยายม่องบ่ได้เฮ็ดเนาะจ้ะนั่นแหละเว้าถึงในการปรับชีวิตเมื่อมีสามีต่างชาติเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็พ่อใหญ่ก็พาแวะหันพาแวะนี่เนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> อันแวะไปแวะมาเดี๋ยวก็เลยเวลาโอ้ 14 minute สรุปแล้วเนาะจ้ะพี่น้องก่อนแต่งงานกับคนต่างชาติสำหรับยายม่องเด้อยายม่องบ่ได้เปลี่ยนอิหยังหลายแต่ว่าคือพ่อใหญ่โรเจอร์นี่เลาสิพยายามปรับให้เข้ากับสถานการณ์ที่เราอยู่หมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะยายม่องก็เลยสรุปแล้วคือก็บ่ค่อยได้เปลี่ยนเท่าใดยายม่องเคยนิสัยจั่งใดเคยอิหยังจั่งใดยามอยู่คนเดียวก็จั่งซั้นอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าเราสิได้พ่อใหญ่โรเจอร์มา take care all the time พ่อใหญ่โรเจอร์ก็จะห่วงหาอาทรแล้วก็ดูแล take care ตลอดเวลาเนาะจ้ะมันก็จากที่เราแต่ก่อนที่เราแต่งงานกับคนไทยเนาะบ่มีดอกว่าสิถามนู่นนี่นั่นมีแต่เรานั่งท่าเขาสิกลับบ้านจักโมงตี 1ตี 2ตี 3ฮึอิหยังนั่งท่าไปเถาะนั่งท่าแต่ค่ำฮอดเช้า ประมาณนี้จ้ะพี่น้องคือ เฮาฮักเขาหลายเนาะชีวิต แต่ว่าเขาอ่ะบ่ได้ฮักเฮาแต่ว่า ตรงกันข้าม โรเจอร์ love มอง all the time
Roger Rock Mong. Roger Rock Mong. Roger Rock Mong, yeah.
วันนี้พ่อใหญ่โรเจอร์ฮักยายมองหลายเราก็สิทุ่มเทในการเป็นห่วงเป็นใยแบบ ยายมองเมื่อยเฮ็ดสวนเมื่อยแล้วเห็นสีหน้าเราก็สิถาม นู่นนี่นั่นบ่พักผ่อนแหน่เด้อซั้นเลาสิห่วง ห่วงแบบ ห่วงทุกๆเรื่องบ่ว่าสิเป็นความรู้สึกเป็น สีหน้าท่าทางอิหยังเนาะจ้ะพี่น้อง ยายมองก็โชคดีหลายเนาะ ยายมองโชคดีหลายที่เลือกเลาแต่ว่าพ่อใหญ่โรเจอร์เลาบ่แม่นคนรวยเนาะ แต่ว่ายายมองอ่ะบ่เลือกผิด การ คนรวยมาออกเดตกับยายมอง ยายมองก็บ่ได้เลือกแต่เพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ยายมองบ่มักเนาะยายมองก็ตัดเลยโดยสิเลือกพ่อใหญ่โรเจอร์ We so lucky I so lucky Roger I choose you I so proud of you.
Yeah. Me too, me too, me. <laughs> Me too. I'm so lucky too.
Before the end video
Yes.
I would like you say with our fan club FC everything about you live with me 2 year and 2 year you stay in Thailand and 8 month 18 month
Friend. Yes. Yes. Yes.
we married
Yes, yes, yes.
everything you want to say.
Yes. Uh-huh. 5 months after I arrived, we got married. In March, we were married 4 months later in February, in July. So it's been wonderful, happy. Everything's wonderful. Everything's nice, wonderful. Every day is wonderful. Together, we're together.
Wonderful. I beautiful or not?
Yeah, you're beautiful, yes. Mom, you're so beautiful. <laughs> Yes, you're so beautiful. You're so beautiful. Yes, yes, yes.
My hair,
Yes,
gray hair.
lovely. Yeah, beautiful, beautiful. Okay,
Okay.
beautiful, beautiful. So
Okay.
remember to hit the like button, subscribe to Mayday Mong channel,
<laughs> Madam mong Maxson Channel.
Mayday Mong Maxson's channel.
Please subscribe,
Please subscribe, hit like, share,
like, share
share, and
Madam mong Maxson แล้วสั่นคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าพี่น้องยายมองกับพ่อใหญ่โรเจอร์มากินอาหารนอกสถานที่ก่อนสิกินอาหารก็เลยอยากมาอัปเดตมาเว้าเล็กๆน้อยๆในการที่สองคนมาใช้ชีวิตร่วมกันเนาะ ซ้ำนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้า อันคลิปนี้ก็อาจสิบ่เป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนหรืออาจสิฟังเว้านัวหัวม่วนอย่าคิดหลายเด้อจ้ะอันแบบ take it easy สบายๆชิลๆชิลๆแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โรเจอร์ โรเจอร์ your favorite.
Yeah, yes.
What this?
This is your pork steak with salad and French fries. This is my steak steak.
Beef.
Yes, my beef steak. Yeah. Awesome. Very good. I want yours too. Come on.
โรเจอร์
Yes. Oh my gosh.